안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวงเหมียวกัน ในตอนนี้เนี่ยวงเหมียวก็ใกล้จะถึงวัน comeback เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ และในตอนนี้เหมียวก็ได้ปล่อยโปสเตอร์ใหม่ออกมา เป็นโปสเตอร์ teaser นะครับ คอนเซปต์แบบ dark dark เท่ๆเลย Body จาก Toxic เหมียว ก่อนหน้านั้นนะครับรูปเซตนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแบบว่ามืดๆเป็นเพียงแค่เงาของเด็กๆวงเหมียวทั้ง ห้า คนนะครับแล้วก็เป็นแสงที่มีแบบว่าสีชมพูส่องออกมาท่ามกลางความมืดต่างๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโปสเตอร์นี้ถูกปล่อยออกมาอีกครั้งพร้อมกับเปิดเผย detail นะครับให้เราได้เห็น member ทั้ง ห้า คนแบบชัดเจน คอนเซปต์การแต่งตัวนะครับของ member แต่ละคนที่จะมาในธีมแบบว่าสีชมพูแล้วก็สีดำสไตล์การแต่งตัวจะมีความเท่นะครับทุกคนใส่กางเกงขายาวเหมือนกันหมด และจะติดความ hip ความเท่เข้าไปด้วย และก็แอบแบบเซ็กซี่นิดๆนะครับตามสไตล์ของ member แต่ละคนเลย อย่างของกาวอนเนี่ยก็จะเซ็กซี่หน่อยๆนะครับแต่ก็ยังคงเท่อันนะเนี่ยจะหวานชมพูไปเลย แต่ก็มีเซ็กซี่นิดๆซึ่งชุดแต่ละคนก็จะมีความ hip มาก แต่หลังจากที่ปล่อยโปสเตอร์นี้ออกมานะครับแฟนเก่าบางส่วนเขาก็มองว่าเออทำไมชุดมันดูแบบง่ายจัง ดูไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย เป็นชุดคอนเซปต์ที่แบบง่ายๆเหมือนเด็กๆแต่งมาถ่ายกันเอง หรือว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นชุดที่จะอยู่ใน เอ็ม วี หรืออะไรทั้งนั้น เป็นเพียงแค่โปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาให้ดูกันก่อน เพื่อเฉลย รูปภาพเงามืดนั้น อันนี้จ้าจะเป็นไปได้มากกว่าไหม อยากให้ค่ายเนี่ยลงทุนกับการแต่งตัวของเด็กๆ มากกว่านี้หน่อย เพราะนี่คือการ comeback เพื่อต่อยอดเลยนะ ถ้าทุกอย่างมันดีมัน perfect เนี่ยเด็กๆจะสามารถคว้าฐานแฟนคลับเพิ่มได้อีกไม่น้อยเลย บางคนนะครับก็มองว่าเออชุดมันอาจจะดูง่ายไป แต่ว่าต้องรอดูคอนเซปต์อื่นๆที่จะปล่อยมาหลังจากนี้ด้วยเพราะอันนี้คือรูปแรกที่เราได้เห็นกันยังมีใน teaser เห็นไหมที่ใส่ปีกค้างคาวอันนั้นแหละของจริงอาจจะต้องรอกันอีกสักหน่อย แม้เขาบางส่วนแอบห่วงนะครับอยากให้ทางค่ายเนี่ยจัดเต็มลงทุนกับ เอ็ม วี แล้วก็คอนเซปต์สไตลิสต์การแต่งตัวต่างๆเนี่ยให้มากกว่านี้ แต่บางส่วนก็มองว่ามันคือชุดเพียงแค่หนึ่งชุดในโปสเตอร์เท่านั้น ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ใน เอ็ม วี เลยก็ได้ อยากให้ทุกคนใจเย็นๆกันก่อน เพราะว่านี่เนี่ยทางค่ายเขาต้องคิดมาแล้วแหละว่าอะไรที่มันดีไม่ดี ดังนั้นเชื่อมั่นในตัวเหมียวเถอะ และเชื่อมั่นในตัว The Black Label เขาทำออกมาดีแน่นอน comeback รอบนี้เหมียวน่าจะปังมากๆจากเพลงแล้วเนี่ยกลิ่นความปังมันลอยมา ทุกคนคิดยังไงกันบ้างนะครับกับโปสเตอร์ใหม่จากเด็กๆวงเหมียวที่ปล่อยออกมาในตอนนี้คอมเมนต์มากันได้เลยและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับ